เมลายรัชดาเจ้าพ่อทิพย์น้ำไม่อาบเชงเงินแสนนะครับบอกเลยว่าโคตรเดือดนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ
จะรอดไหมเนาะเมลายไหวนะไหวปะ
แกไม่รอดแน่
พอจอดจัวเครื่องต่อเครื่องนี่แดกเลยนะครับ
เชียร์เมลายนะฮะ พวกกันพวกกัน เขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้ว ไหวนะไหวปะ เดี๋ยวเปิด เฮ้ย อันนี้เงินอันนี้อันนี้เงินแสนจริงเหรอ อ๋ออันนี้ชิงเงินแสนเลย
ครับ ขิงกับข่าใครจะแรงกว่ากันครับงานนี้ครับพร้อมแล้วนี่เดี๋ยวมีรายกันโชกกันเลยครับเอาเลยครับ ขิงกับข่าขิงกับข่าใครจะแรงกว่ากันไอ้โจ๊กไปไหน โจ๊กโจ๊กไปไหนวะ เฮ้ยเล่นไปเฮ้ยมันมาแล้วเว้ย
สองในสาม
สองในสามเอาไง ไอ้โจ๊กมานี่มานี่ก่อนมานี่มาคุยให้รู้เรื่องมานี่มานี่ มานี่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 
เอาทายโจ๊กเลยสองในสาม
มาแล้ว เอาโจ๊กเลยครับผมเฮ้ยไป เอาแล้วครับ
แกไม่รอดแน่
สุดครับ ดูโยก ลบก่อน เฮ้ยจังไง เอาแล้วครับ พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วแจ้งเลยครับเดี๋ยวกู้ให้สั่งกอรอบครับ เอาแล้วครับกอรอบครับทั้งสองอันครับกอรอบครับ ไอ้จอกไอ้จอกไอ้ครับ จอกไอ้ครับ โอ้โหเมลายเข้าจริงครับ
แต่ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
เมลายเข้าจริงครับ
ไอ้เหี้ย
ปักเขาให้
โอ้ยท้ายแรงท้ายแรง
ต้องมีลำบอกว่า ปักเขาให้ ปักเขาให้ กูบอกแล้วให้เล่นฝั่งตรงข้ามไม่เชื่อกู เอาละครับ หลังที่สองครับ โจ๊กกลับไปอยู่ขวาเมไปอยู่ซ้ายครับ มาดูครับม้วนเดียวจบหรือไม่ เหมือนแม่ดีคู่เหมือนแม่ดีคู่แล้วดูครับ เป็นไงครับ ไหม โดนเรียบร้อย สรุปนะครับเมลายกินสองลันไปครับ เอาละครับกินยกรถหมดทางครับ
เอาละเว้ยเมลายได้เงินแสนว่ะ
เฮ้ยแต่รอบนี้ไม่น่าเกลียดหัวเกยหัวเกยเรียบเลย
ยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอด
หัวเกยเลยไม่น่าเกลียด
เดี๋ยวไหมขอแก้บ้าง
แก้เมื่อไหร่ก็ได้นะ
แก้ได้ปะล่ะ
เนี่ยไม่น่าเกลียด
ได้
โอเค
วันนี้ก็ได้
ไม่พร้อม
เรียบร้อยครับเมลายยกรถหมดทางเลยครับ ได้เงินไปหนึ่งก่อน
A few moments later.
อันนี้เขาได้เงินจริงนะ ได้เงินจริงไหมได้เงินจริงไหม
เอานี่ไง
ไม่ขอจับไปได้ไหมเงินจริงเปล่า
ไปซื้อรถ
อ๋อ อ๋อ
จะทำให้เครื่องอีก
ไม่เมื่อกี้เครื่องคุณแรงกว่าเขาเปล่า
น่าจะประมาณนั้น ก็เลือกแข่งกันแล้วคุณก็ต้องเลือกรถที่มันดีมาแข่งใช่ไหมถ้ามันไม่ดีคุณจะเอามาแข่งทำไม
อ๋อ
ถูกแล้วก็ต้อง เขาอาจจะยกให้ผมหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไอ้ยะ
เพราะว่าเป็นพวกกันแข่งกันเพื่อ
เออ
สีสัน
อ่า
แต่เมียมากดดันตรงเงินแสนนี่แหละ
ตามนั้นเลยแต่เราได้ใช่ไหมเงิน
แต่เราได้
ได้จริงใช่ไหม
คืนนี้เราไปเปิด member ที่รัชดา
ใช่
ห้อง บี สิบ ห้องประจำ
อ๋อห้องประจำด้วย จัดไป
ไอ้ที่เราแวง
ตามนั้นเลยนะฮะเอาขอบคุณพี่เมย์เนาะก็เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวขอแก้มือนะ
แก้ได้นะ
ไม่เจ็บอยู่รถล้มมา รถล้มมา
โดนที่ โดนที่แก้ได้นะครับแก้ได้นะครับ เดียวด้วยวันนี้สองรันเห็นไหม
ไม่ปกติ ตั้งแต่แรก
แล้วทำไมไม่บอกอ่ะ
อ้าว
เอาวันเอาเอาเป็นว่าพี่ยังเองยังไม่แพ้
ไว้รอบหน้า อ่า
วิ่งแค่รันเดียว
อ่า
เรารอแก้
ไว้รอบหน้า
วิ่งสองรัน
ได้
โอเครู้เรื่อง
รู้เรื่องนะ ฝากติดตามพี่เมย์ด้วยละกันเมย์รัชดาแฟนเพจ
ฝากนะครับก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละน้องไปทุกสนาม
ก็เจอตลอดอ่ะ
ฝากติดตามด้วยตามสนามไหนอยากดูก็เข้าไปดูที่ช่องน้องเพราะว่าน้องไปทุกสนามอยู่แล้วนะครับฝากติดตามหน่อยใครอยากให้น้องไปไหนไปไปดูรถคันไหนบอกเลยน้องไป
จัดไปครับ ไม่จะแข่งกับพี่อย่างเดียว
อ๋อ คือแม่งจะกัดกูอย่างเดียวเลยมั้งเนี่ย
ไปขอบคุณพี่เมย์นะสู้ๆ
เขาจ้องคุณอยู่
เขาจ้องจะเล่นคุณ
สติกเกอร์สั่งได้นะครับ ทู ที Motorbike แผ่นละ เก้าสิบเก้า นะครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อนะครับ แขนสั้น ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าแขนยาว ห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ สนใจทักแชทเพจมาเลยนะครับ ทู ที Motorbike วี สอง นะครับ ใส่แล้วเท่เก๋แบบนี้เลยนะฮะ อันนี้จากภาพจริงๆเลยนะครับ บอกเลยถ้าชอบนะครับ ทักเลยนะ